ศัพท์ช่างกับคุณแป้งค่ะ ปูนเกลาปูนนอนชิง ปูนนอนชิงเกลาปูนรับแรง ทำไมมีชื่อเรียกเยอะจัง แป้งมีคำตอบค่ะ ปูนเกร้าคืออะไร ปูนเกร้าคือปูนสำเร็จรูปผสมเสร็จพร้อมใช้งาน มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์ทรายคัดเกรด สารเคมีผสมเพิ่ม ให้กำลังอัดสูงทั้งระยะต้นและระยะปลาย ไม่หดตัว ทนต่อแรงสั่นสะเทือน และแรงกระแทกได้ดี ปูนเกร้ามีคุณสมบัติอย่างไร มีความเหลวและไหลตัวดี ทำให้เทได้ง่าย รับกำลังแรงอัด แรงดัด และการยึดติดสูง ปราศจากคลอรีนที่มีผลต่อการกัดกร่อน มีการคงสภาพรูปทรงที่ดี ไม่เกิดการเยิ้ม ไม่เป็นพิษ และไม่ก่อให้เกิดสนิมค่ะ ปูนเกร้าใช้กับงานแบบไหน เทยึดน็อตเหล็ก รองรับคานสะพาน เทฐานแบบขนาดใหญ่ ฐานเครื่องจักร เสาตอม่อ และงานเทอุดรู เพื่อเสริมความแข็งแรงนะคะ งานเกร้าซ่อมอาคารต่างๆ เช่น โรงงานคลังสินค้า โรงแรม โรงเรียน งานเกร้าซ่อมสะพานคอนกรีต งานเกร้าซ่อมโครงสร้างทางทะเลประเภทต่างๆ งานเกร้าซ่อมแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป ในการเก็บงานของรั้ว dcon สามารถใช้ปูนเกร้าเพื่อเก็บงานและเพิ่มความสวยงามของรั้วได้เหมือนกันนะคะ โดยรั้วคอนกรีตสำเร็จรูป dcon ถูกออกแบบและผลิตขึ้น เพื่อช่วยให้รั้วสวยงาม แข็งแรง ติดตั้งง่ายและรวดเร็วค่ะ ที่สำคัญ dcon เป็นศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างครบวงจร พร้อมส่งทั่วไทย ขนส่งรวดเร็วตรงเวลาได้มาตรฐาน เพราะสินค้าของ dcon ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และผลิตขึ้นตามระบบควบคุมคุณภาพมาตรฐานสากล ISO 9001-2015 แถมยังมีวิศวกรให้คำปรึกษาหลังการขายอีกด้วยนะคะ อย่ารอช้า รีบโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท DCON Product จำกัดมหาชน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับคำศัพท์ช่างคำต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรนั้นฝากติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ To be continue ค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Product จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังมีสาขาทั่วไทย จัดส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ ที่สำคัญบริษัท dcon ยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 02-937-3312 หรือ add Line @dcongroup ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย